Every time I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมกรซุดนะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level Legend เก้าสิบสอง ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์หรือว่า ไอ ดี ของพี่แม็กซ์สิบเทราไบต์นั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วในวันนี้ ทุกคนก็น่าจะเห็น Ranger ตัวนี้นะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านตำนานอุลตร้าแมนไทกะแห่งโคลโบอุลตร้าแมนนะผมขอเกริ่น story ของ Ranger ตัวนี้ก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยมันเคยเป็น Ranger ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนะแข็งแกร่งขนาดไหนก็ดูรูปโปรไฟล์ช่องกรซุดเอาเองละกันนะครับผมทุกคนมันเป็น Ranger ที่ผมเนี่ยประทับใจมากที่สุดทั้งความหล่อเท่และ skill ของมันที่หนักหน่วงมากแบบว่าสามารถจ่าย skill ทีเดียวแล้วล้างกระดาน Ranger ฝั่งตรงข้ามเลย ก็ว่าได้นะครับผมทุกคนมันโหดจนถึงขั้นเกมเนี่ย nerf มันมากที่สุดในเกมเลยนะครับผมทุกคนเมื่อก่อนเนี้ยมันสามารถโจมตีติด critical ได้เกมก็ nerf มันลงนะผมทุกคนเมื่อก่อนนี้ skill มันโคตรแม่นโคตรแรงเกมก็ nerf มันลงอีก แล้วเมื่อก่อนนี้มันเป็น Ranger ที่อึดมากๆเกมก็ยัง nerf มันลงอีกนะครับผมทุกคนเขาบอกเลยนะว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยมันโหดจัดโหดจ๋าจนเกมเนี่ยจะต้องสกัดดาวรุ่งของ Ranger ตัวนี้เลยแล้วในวันนี้ ผมเนี่ยนะได้มีโอกาสจับมันอีกครั้งใน ไอ ดี อันดับหนึ่งของโลกหรือว่า ไอ ดี ของพี่แม็กซ์สิบเทราไบต์ผมก็ไม่พลาดที่จะเอามันไปโชว์ฟอร์มโหดในเกม แต่ก่อนที่เราจะไปโชว์ฟอร์มโหดในเกมนะผมขอเปิดความสามารถของ Ranger ตัวนี้ให้กับทางบ้านได้ดูก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนว่าทำไม Ranger ตัวนี้เนี่ยถึงได้กลายเป็น Ranger ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมในเมื่อก่อนนะความสามารถแรกนะก็เป็นทางด้าน สโตเลียมบัสเตอร์นะผมทุกคนก็คือการสร้างความเสียหายถึง สามพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะและยังลดอัตราความแม่นยำทักษะของศัตรูลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกคนและยังลดพื้นที่การใช้ทักษะของศัตรูลงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือ skill นี้มันเนี่ยนะจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจ่าย skill ได้แม่นยำน้อยลงแล้วก็ skill แคบลงอีกนะครับผมทุกคนบอกเลยว่าโคตรโกง แล้วความสามารถต่อไปของมันนะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านเซ็กเกลเฟมนะเป็นการยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูลงถึงสามวิและยังยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูลงอีกสามวิเหมือนกันนะและยังสร้างความเสียหายถึง สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ด้วยนะครับผมทุกคนก็คือ Ranger ตัวนี้เป็น Ranger ที่มี damage ถึงสอง skill นะและความสามารถ hyper ของ Ranger ตัวนี้นะก็เป็นทางด้านมีโอกาสทำให้การต้านทานทักษะของศัตรู Ranger ธาตุไม้เนี่ยไม่มีผลเมื่อ Ranger ตัวนี้โจมตีนะก็บอกเลยว่า skill ของมันเนี่ยเข้าเนื้อเน้นๆเลยนะผมทุกคนแล้วส่วนพลังโจมตีเนี่ยสูงถึงหนึ่งล้านสามแสนถึงแม้ว่าจะเป็น Ranger ตัว top เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยค่าพลังมันเนี่ยแทบจะไม่แพ้ Ranger โคโลโบในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปโชว์ฟอร์มเทพเลยละกันนะแร่ธาตุเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เท่านั้นนะคือมันเป็น Ranger ที่แบบทั้ง damage จัดจ้านแล้วแร่แม่งโคตรน้อยผมพูดตรงๆเลยนะสำหรับทางด้าน Ranger ไทกานะเดี๋ยวผมขอเอาไปโชว์ฟอร์มในด่านก่อนเลยละกันนะ Ranger ตัวนี้เป็น Ranger ที่เวลาที่ผมได้จับเนี่ยผมมีความรู้สึกอบอุ่นแบบเออบอกไม่ถูกนะผมทุกคนเพราะว่ามันเป็น Ranger ตัวแจ้งเกิดของช่องกอซุดด้วยนั่นแหละอ่ะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยมีทางบ้านถามนะว่าไทกะผมหายไปไหนก็คือมันคนละ ไอ ดี กันนะผมทุกคน ไอ ดี นั้นนะเคยโดนแบนไปแล้วนะแล้วพอเวลามันปลดแบนมาเนี่ยผมก็ได้ทำการขายไปเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมปั้น ไอ ดี ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนดูพลังของมันดิโอ้โห โคตรหล่อเท่เลยคือ skill ของมันโคตรเท่เลยนะผมทุกคนเป็นการกระโดดฉีดแล้วก็ฉีดภาคพื้นด้วยโอ้โห skill ของมัน สวยงามจัดเลยนะสำหรับทางด้านเรนเจอร์ไทกะนะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามันเนี่ยโดน nerf ความแม่นยำของ skill ไปนะเมื่อก่อนนี่ฉีดเป็นโดนฉีดเป็นโดนฉีดเป็นล้างกระดาเรนเจอร์ทุกธาตุเนี่ยแทบจะตายเพราะไทกะแทบจะหมดเลยนะครับผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟธาตุไม้ธาตุแสงเนี่ยเจอไทกะฉีดทีเดียวร้องยังหมาเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปโชว์ฟอร์มโหดใน พี วี พี เลยละกันนะว่าในตอนนี้เนี่ยมันยังจะสามารถโชว์ฟอร์มเทพในโหมด พี วี พี ได้อยู่หรือเปล่านะครับผมทุกคนอ่ะก็คือในตอนนี้เนี่ยพี่แม็กเนี่ยเขาได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกในสัปดาห์ล่าสุดที่ผ่านมานะแล้วในตอนนี้เนี่ยคะแนนของเขาเนี่ยก็เป็นอันดับที่หนึ่งของโลกอยู่ดีนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอเลื่อนไปหา ไอ ดี ของผมเพื่อแอคก่อนละกันนะผมทุกคนก็คือในตอนนี้ ไอ ดี ของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาสู่บริตำนานแต่ว่าอยู่ในอันดับที่แปดสิบของโลกดูรูปโปรไฟล์ก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมทุกคนรูปโปรไฟล์ไทกะเสมอมานะผมบอกเลยว่าผมเนี่ยค่อนข้างเคารพและเชิดชูเรนเจอร์ตัวนี้เป็นอย่างมากเพราะเป็นเรนเจอร์ตัวแจ้งเกิดของทางด้านช่องกรซุดนะถ้าไม่มีเรนเจอร์ตัวนี้ทุกคนจะไม่มีทางได้เห็นกรซุดเลยนะครับผมทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยนะเล่นเพราะเรนเจอร์ตัวนี้เลยนะแล้วทีมแรกที่ผมจะเอาไปเช็คของนะ ก็เป็นทางด้านเพื่อนที่ออนไลน์ล่าสุดนะครับผมทุกคนอ่ะก็เป็นทางด้านเลเวล Ultra ห้าสิบทีมนี้นะเป็นทีมที่ผมเนี่ยอยากจะเอาไปเช็คของเป็นทีมทีมแรกนะเพราะผมเองก็ไม่ได้จับเรนเจอร์ไทกะมานานแล้วเหมือนกันนะผมทุกคนเดี๋ยวเราก็รอชมเลยละกันนะว่าฟอร์มของเรนเจอร์ไทกะในตอนนี้เนี่ยมันยังจะโหดอยู่ไหมนะครับผมทุกคนก็คือเรนเจอร์ไทกะเนี่ยผมต้องบอกกับทางบ้านก่อนเลยนะว่าเกมเนี่ยสามารถ nerf ได้ทุกอย่างเลยนะผมทุกคนไม่ว่าจะเป็น damage หรือว่าอะไรแต่อย่า nerf ความอึดของเรนเจอร์ตัวนี้คือในตอนนี้เนี่ยเกม nerf ไทกะแบบว่าไทกะเนี่ยโดน skill ง่ายมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยนะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอดูเลยละกันนะในตอนนี้เนี่ยผมจะทำการหยุดเรียกเรนเจอร์ตัวอื่นแล้วก็เรียกไทกะเลยละกันนะผมทุกคนเพื่อดูฟอร์มของเรนเจอร์ตัวนี้นะว่ามันยังจะสามารถจ่าย damage ได้อย่างหนักหน่วงแบบเมื่อก่อนอยู่หรือเปล่านะผมทุกคนโอ้โหแต่ว่าในยุคนี้เนี่ยเรนเจอร์ที่มาทดแทนไทกะเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางโอ้โหริมูรูโดน แม่งเอ้ยโคตรแรงไทกะนะโคตรโหดโคตรอันตรายเลยนะผมทุกคนคือ skill ของมันเนี่ย damage สอง skill cooldown skill โคตรไวแล้วถ้าเกิดมีตัว reset skill นะผมบอกเลยว่าเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยแทบจะจ่าย skill แบบต่อเนื่อง ผมขอทำการหยุด พี วี พี กับเพื่อนไว้เพียงเท่านี้ละกันนะผมทุกคนในจังหวะนี้มันได้เวลาที่เรานี่จะไปเฉิดฉายในของจริงแล้วนะครับผมทุกคนแล้วทีมแรกที่จะต้องเจอนี่ก็เป็นทางด้านเลเวล Legend สามสิบเก้านะครับผมทุกคนอาทีมของเขาเนี่ยก็เป็นทีมที่ผมมองว่าค่อนข้างโอเคเลยนะในเกมนี้ถ้าเกิดเราจะเช็คของนะเดี๋ยวเรารอชมเลยละกันว่าเรนเจอร์ไทกะเนี่ยมันยังจะสามารถโชว์ฟอร์มโหดในโหมด พี วี พี ในลีกตำนานได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนคือในเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยตำนานร้อยละเก้าสิบเก้าต้องใช้มันนะผมทุกคนคือมันเป็นเรนเจอร์ที่โคตรโหดโคตรอันตรายเลยนะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมก็ยังเชื่อมั่นนะว่ามันเป็นเรนเจอร์ที่เท่ที่สุดในเกมอยู่ดีนะสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นคือผมไม่รู้เหมือนกันนะผมทุกคนผมอยากให้ทางบ้านเนี่ยคอมเมนต์นะว่าเรนเจอร์ตัวที่เท่ที่สุดในใจของทางบ้านเนี่ยคือเรนเจอร์ตัวไหนนะอ่าแต่สำหรับผมเนี่ยคือไทกะแน่นอนนะผมทุกคนแล้วในตอนนี้เนี่ยผมต้องยอมรับเลยนะว่าเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ย มันถูก nerf ค่อนข้างเยอะคือมันโดน skill ง่ายมากอะในตอนนี้นะเมื่อก่อนเนี้ยคือมันเป็น Ranger ที่โดน skill ยากมากเหมือนเหมือน Ranger ทั่วไปเหมือนพวกเลมเหมือนพวกเอมิเลียเลยนะผมทุกคนทำให้ในสนามจริงเนี่ยมันยืนจ่าย damage แบบฟรีๆยืนจ่าย damage แบบทีๆสบายๆเลยแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามันโดน nerf ไปเยอะมากจริงๆแต่ความเท่ของมันเนี่ยก็ยังคงเดิมนะมันเป็น Ranger ที่จ่าย skill ได้สวยที่สุดในเกมเป็นระดับต้นๆอยู่ดีโอ้โห ตีชนะได้หนึ่งคะแนนโคตรเศร้าเลยนะครับผมทุกคนสำหรับทางด้านเลเวล Legend สามสิบเก้านะผมไม่รู้จะตีต่อไปดีหรือเปล่านะผมทุกคนคือตีชนะแม่งได้แค่ หนึ่งคะแนนนะเดี๋ยวเราไปขอทำการเช็คกับเพื่อนที่ออนไลน์ล่าสุดเลยละกันนะผมทุกคนอ่ะก็เป็นทางด้านทีมของเอ่อพี่อาร์ตนายศิลปะละกันนะอันนี้คือพี่เขาเนี่ยไม่ได้ออนไลน์ล่าสุดแต่ว่าเป็นทีมที่มีเลเวลมากที่สุดเอ่อในบรรดาเพื่อนของไอเดียพี่แม็กนะผมทุกคนอ่ะเกมนี้มีทั้งลูเดียสทั้งเออจอมมาลิมูรูให้เราเนี่ยได้เช็คของนะผมทุกคนสำหรับทางด้าน Ranger ธาตุน้ำของทีมพี่อาร์ตนะเดี๋ยวเราก็รอเช็คเลยละกันนะผมทุกคนว่าไทกะของเราเนี่ยยังจะสามารถโชว์ฟอร์มเทพในโหมด พี วี พี ได้อยู่หรือเปล่านะเมื่อกี้นี้ที่ผมหยุด พี วี พี ในทีมหลักไปเนี่ยเพราะว่าตีชนะแม่งได้แค่คะแนนเดียวอ่ะมันเสียเวลานะผมทุกคนคือบอกตรงๆเลยให้ทีมป้องกันเนี่ยทำคะแนนจะดีกว่านะแบบคนมาตีแพ้เราทีได้สิบยี่สิบคะแนนมันไวกว่านะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอชมเลยละกันว่า Ranger ไทกะในเกมเกมนี้จะสามารถได้โชว์ฟอร์มหรือเปล่านะคือผมยอมรับเลยว่ามันโดน skill มันโดนขัด skill ง่ายมากนะในตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครที่จะเล่นจริงๆอะผมแนะนำเลยไปเล่นพวกเอเลนไปเล่นพวกเอมิเลียถ้าเกิดใครไม่มีเล่นแซลลี่หน้าไม้ก็ได้นะผมทุกคนเล่นได้เหมือนกันนะอ่ะในเกมเกมนี้อ่ะทางบ้านก็น่าจะสังเกตเห็นนะครับผมทุกคนว่าเวลาที่ไทกะเนี่ยได้ชิดบ้านเนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันจ่าย skill ทีเดียวรวบทั้งแก๊งนะผมทุกคนเหมาจ่ายนะสำหรับทางด้านไทกะนะตายทั้งแก๊งตายทั้งตี้สบายๆเลยนะครับผมทุกคนแล้วทีมต่อไปที่ผมเนี่ยจะเอาไปเช็คของอีกหนึ่งทีมสำหรับทางด้าน Ranger ไทกะเอ้ยเช็คของกับทีมของลูยุทธดีหรือเปล่านะผมทุกคนอ่ะเกมนี้ถ้าเกิดพี่ยุทธดูอยู่เนี่ยผมน้องชายกรเป็นคนไปเช็คของกับทีมของพี่เองนะผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการเช็คของเลยละกันนะว่าเกมนี้ Ranger ไทกะเนี่ยสามารถต่อกรกับทีมของพี่ยุทธได้หรือเปล่านะผมว่าน่าจะไหวยากนะเพราะทีมของพี่ยุทธเนี่ยเขาก็เออติดระดับ top สิบของเกม LINE Rangers เหมือนกันนะผมทุกคนอ่ะเกมเกมนี้เดี๋ยวรอชมเลยละกันนะว่าเราเนี่ยจะสามารถดึงศักยภาพของ Ranger ไทกะออกมาได้อยู่หรือเปล่านะผมทุกคนถ้าเกิดเอาไอ้ไวเซฟเชฟซูชิมานะผมบอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยน่าจะมี damage หนักมากกว่านี้โอ้โห combo เพิ่มระยะเวลาในการเออเรียก Ranger ห้าวิเนี่ยมันติดดีมากจริงๆนะผมทุกคนอ่ะในเกมเกมนี้เราก็น่าจะโดนยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปนะถ้าเกิดเอาทีมหลักของพี่ซิพิลไบมาเนี่ยน่าจะสามารถต่อกรไหวอยู่นะผมทุกคนแต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะสามารถโจมตีชนะได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนแล้วทีมต่อไปที่ผมเนี่ยจะเอาไปเช็คของนะขอเบาลงหน่อยละกันนะผมทุกคนเอาเป็นทางด้าน ทีมของคุณเฮงเฮงละกันนะก็เป็นทางด้านทีมของพี่ ที เค Ranger นะผมทุกคนอ่ะทีมนี้ก็บอกเลยนะว่าทีมป้องกันเนี่ยโอ้โห Ranger ธาตุไฟสามตัวไหวเปล่าวะไม่ไหวก็ต้องบอกไหวนะผมทุกคนสำหรับทางด้าน Ranger ไทกะเดี๋ยวรอชมเลยแล้วกันว่าเกมนี้ไทกะของเราเนี่ยจะได้โชว์ฟอร์มโหดในโหมด พี วี พี อีกหรือเปล่านะครับผมทุกคนเกมนี้ผมจะพยายามเรียก Ranger เพียงแค่ห้าตัวออกไปละกันนะเพราะผมเนี่ยอยากจะดูพลังของไทกะแบบเห็นได้ชัดนะผมทุกคนแต่ว่าเจอธาตุไฟขนาดนี้แม่งเราเริ่มไม่มั่นใจแล้วดิว่าจะสามารถโชว์ฟอร์มออกมาได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนอาทีมที่ผมเรียกไปเนี่ยคือไม่มี Ranger ธาตุน้ำนะแต่ว่ามี Ranger ธาตุแสงมืดที่พอจะจ่าย damage และสามารถล้ม Ranger ธาตุไฟของทีมของพี่ ที เค Ranger ได้อยู่นะผมทุกคนอาเกมเกมนี้โอ้โห ก็รอชมเลยแล้วกันไทกะโชว์ฟอร์มหน่อยค่าโทรไว้ให้ดูหน่อยโอ้โห ก็บอกเลยนะผมทุกคนว่า skill ของมันเนี่ยยังแรงอยู่แต่ว่ามันโดน nerf ความอึดไปแบบเยอะมากจนแบบไม่น่าเล่นแล้วนะในยุคยุคนี้นะแต่มันก็ยังเป็น Ranger ที่เท่และผมก็ยังอยากได้มาครอบครองอีกอยู่ดีนะผมทุกคนผมยังรออยู่นะว่าเกมเนี่ยจะ collab กับอุลตร้าแมนอีกครั้งแล้วก็ทำให้มันมีอุลตร้าแมนเก้าดาว Max ออกมานะครับผมทุกคนคือเกมเนี่ยเคยดีลกับอุลตร้าแมนไว้แล้วผมหวังว่าการดีลครั้งหน้าเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เรื่องยากนะผมทุกคนเพราะว่าเคยคุยกันรู้เรื่องแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยครั้งต่อไปก็น่าจะคุยรู้เรื่องเหมือนเดิมนะสำหรับทางด้านเรนเจอร์ไทกะเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทางบ้านทุกคนมากๆเลยนะครับผมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ในวันนี้นะสำหรับทางบ้านให้คะแนนเรนเจอร์ไทกะทั้งหมดกี่คะแนนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยละกันนะผมทุกคนแต่ส่วนตัวนี่คือผมให้คะแนนมันทั้งหมด เจ็ดจุดห้า ในตอนนี้นะเพราะว่ามันเนี่ยโดน nerf ความอึดไปจนมันเนี่ยมี skill มันมีพลังที่ค่อนข้างจัดจ้านนะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้จ่ายเนี่ยมันก็ทำให้การเล่นเนี่ยไม่ค่อยเดือดเท่าเมื่อก่อนนะผมทุกคนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมทุกคน